ไม่ตอนแรกฉันนึกว่าทำตรงนี้เอ้ยฉันนึกว่าทำแค่หน้าห้องน้ำ
เอาอีกอยู่สายกู
นี่เด้นี่
ใส่
อยู่ข้างออฟฟิศนี่แหละ ไม่ไกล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 
พาลูกเสือไปเอา
นี่ไง มา
เป็นคนอิด
ผู้คุมงานเขาก็ยืนเบิ่งแล้วประกาศ
โอ้
กระดาษมา
โอ้ เราว่าเราสิคุมงานเฮ้ยปูเอ้ย ปู เราว่าเราสิคุมงาน
เออให้คนคุมงานไป
ไปหาเอากล้องอยู่มา survey ให้อยู่นี่ยานมันกด
ลุงเสือทำงานหนักมาหลายวันแล้วก็คุมงานบ้างเหอะ
ส่องกล้องอยู่สเวย์อยู่ว่าเดี๋ยวมันไม่ตรง เดี๋ยวมันโค้ง
โอ้มันโค้งอุ้ย ดาดาใส่ยีน
อุ้ย
โอ้ย
เขาเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวเดี๋ยว ดู FC เดี๋ยวมาดูกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ โอ้โห FC คู่หูเราก็ใส่ยีนเขาไม่ยอมแพ้เราดู
ไม่ยอมแพ้เธอนะเธอใส่ยีนเราก็ใส่ยีน
โอ้โห ดู อุ้ยใส่เสื้อยีนอีกอุ๊ยดีนะวันนี้เราไม่ใส่เสื้อยีนไม่งั้น
วัยรุ่นขาบาน
โอ้ยวัยรุ่นอีกแล้วพี่น้อง
วัยรุ่นวัยรุ่น
บ่ธรรมดา
นะฮะ
ไม่ธรรมดานะ YouTube สายลุงเนี่ย ไม่ขาดก็เกิน
ไม่กล้าก็เกิน
จักจะของอยู่เนาะ
เออ
บ่ขาดจะเกินว่าซั่น
ปุ๊บล็อกอยู่ตรงไหน
ส่งสมัยแต่เป็นสาวสำน้อยมันบอก ส่งแต่สมัยเป็นสาวสำน้อย
แม่ไหนลุง
งั้นเอานี่ไปใส่บอก
รุ่นขาบานสมัยนั้นเนาะ
นี่บอก นี่นะ
ชอบรถคันไหนก็เอาเลย
ไป
อ๋อชอบคันไหนก็เอาเลยบ่
ผล
เลือกเอาตามใจชอบเหรอ
สองคันสามคันนะคะสี่รถบรรทุกของเรา
6 ล้อก็มี10 ล้อก็มีเอา
ไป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 
เอาตามสะดวก
เราต้องถือกล้องไปด้วยนะ
มา
อืม
ต้องเหลืออันนี้
ของไทยเหรอ
งาสี่บ่
ของไอเอ็น ของไอแอนหรือของป้าแตนบุญเหรอ ไอแอนไทยนะ มีชาวบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะก็มาช่วยงานนะคะวันนี้ ห้วยน้ำเที่ยงกับซอฤษีนะคะ ซอฤษีก็จะเป็นเสียงแม่บ้านนะคะมัดผ้านะคะ วันนี้ก็ผักก็จะเสร็จแล้ว รอพระเอกตื่นกุหลาบจังจะมาตั้งอีก3 ต้นนะคะ
อาบน้ำอยู่
บอก ลูกเลยบอก ไปเก็บอีกซอย เออผู้คนนี้น่ะไปนั่งเป็นนางแบบอยู่หันน่ะเด้อ
คอยเต็งให้ไอ้เสือแม่ ถ้าไม่ใช่น้ำหนักคอยมันสิปิวได้ คอยใช้น้ำหนักคอยขับพยางอยู่ นอลุงเสือ
ดึงให้มันตึงอีกตรงกลางอ่ะ
ตกลงไหม
ลง
โอเค เดี๋ยวแอนจะไปซื้อมาใช้ที่บ้าน
เดี๋ยวเอา ลงก่อนเลย เอาหินออกก่อนเมื่อกี้ที่ใส่ไม่ได้ดูเฉยๆ ที่กำลังเดินอยู่นี่ไง
โอ้ยแล้วเราเดินไปแล้วก็นี่
มันไม่ตรงนะปุ๊บตอนนี้มันไม่ตรงต้องหินออกก่อน
วันนี้เล่นของหนักๆเหรอ
เหยียบนะ
อ่ะปุ๊มาแล้วปุ๊
เอาวางไว้นั่นแหละ
สุดยอดเลย รวดเร็วทันใจ
ทางเดินแห่งรัก
ทางเดินแห่งรักอยู่หันละมายกอิฐนี่นะ
ทำงานคล่องแคล่วว่องไวนะ
ไปใส่น้ำหนักของคอยขับพยาง
งั้นไม่ต้องทำเอาอยู่นั่นเลยเดี๋ยวทำเองเขาบอกเราทำงานคล่องแคล่ว
นักร้องกับมีดบาดเลย
วันนี้เรามีหัวหน้ามาคุมฮะส่งกล้องไปหน่อย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อุ้ยผู้หน้า
มาเน่มาเน่มาเน่
ไปย่างหนี้เลย
ย่างหนีหรอ
นั่น
ย่างหนีบ่ ย่างหนีคอยบอก
เราเห็นกล้องแล้วเราตื่น
ตั้งใจทำงานกันนะถ้าไม่เสร็จนะวันนี้
นี่ฮะคนคุมงานนะนี่คนคุมงานนะทุกคน นี่นะป้าไม่อยู่ฮะนี่คนลุงส่งลุงเสือมาแทนนะ
ไม่ท่านประธานหรือเปล่าท่านประธานหรือเปล่า
เอ้ยมัน
ละเราสิเป็นโฟร์แมนหรอ
อ๋อโฟร์แมน
หัวหน้าข่อยว่าได้มาข่อยนั่งเบิ่งซะก่อน
โอ้แม่นค่ะหัวหน้า
ท่านจะมา
อาบน้ำอยู่
ฝากไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ไปเฮ็ดหยังนำ
ข้ามด่านโฆษณานะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ นั่งอยู่หันละเด้อนด่างใหญ่ๆอย่างเด้อ
เอาคอยทับขยางอยู่
มันบ่มี ไปนั่งทับมันหยังล่ะ เขาละเอาก้อนอิฐทับ
ตัวนั้นมันลงคนไปเป็นดิน
หินมาตั้งในใดตั้งในนี่บ่
ตั้งทางเดิน
ฮะ
ทางเดินย่างแบบนี้
บ่เอาสิเอาหินลงจังไดขนาด
เอาหินลง
ก็เห็นโรยแค่แบบว่าให้มันทับอย่างนี้พอแล้ว
ได้ตะปูอยู่บ่ ตะปูไง
เดี๋ยวนะ นี่
ปูนตีไปแล้วเนาะ
เออ เพราะว่าไอ้เนี่ยมันเสาไม่ลง ตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำประมาณเดินเนี่ยลุงเสือให้มันเดินได้อย่างนี้นะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
เดินไปตามก้าว
ลุงเสือภาษา Channel นะคะ
เออนี่ก็ได้ถูกต้อง
วันนี้ทำทางเดิน
เอาอยู่กองถ่ายแล้วเนี่ย กองถ่ายทำ
เอานางแบบของเรา
เฮ้ยหมุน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 
โอ้ ย
หมุน
เขาเรียกว่านางแบบ
มันบ่แล้วล่ะมื้อนี้เนาะมันเดินแบบอยู่หั่นแหล้ว
ก็ต้องเดินดูก่อนว่ามันเดินได้ไหม
พูน พูน
เออ นางแบบของเรามีทุกรุ่นนะ FC มีตั้งแต่รุ่นเล็กถึงรุ่นใหญ่นะ ชอบไซส์ไหนนะคะ ก็กดหนึ่งได้เลยนะคะ
เน็ตเราคือไม่มา
ก็ ทางเดินนะคะ ก็จะมี เรียกมีถนนนะคะริมทางเดินก็จะมีดอกไม้นะคะ ประดับด้วย อะไรนะสีนะคะสวยงามมากเลยนะคะ
อ้าวข่าวดี
ข่าวดีมาบอกอีกแล้วข่าวดีอะไรยายสมอน
มาบอกอีกแล้ว
ของฝาก FC
ฮะ
ไหน
ของฝาก FC
เอาบล็อกมาวางเลย
ของใครของใคร
เสือ
เอา
นี่ว่าข่าวดีทุกค้น
โอ
เป็นเมื่อแล้ว
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC เตรียมตกแต่งนะคะสวนคอสมอสนะคะสวัสดีค่ะ
เอาแค่อิฐมาวางไว้ชั่วคราว
เอาเสือ
ลมพัด
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่า
โอ้ย
นี่มายึดนี่เลย
นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ
เราเข้ามา
ไม่เขาก็ยึดนี่หรอวะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
โอ้ โหลมพัดเย็นๆนี่ลมพัดเย็น
แอดแอนมีงานอีกแล้วแอดแอน แอดแอนมีงานอีกแล้ว ป้าแตนป้าแตนดูไลน์ด้วย
โอ้ยลงคลิปบ่ได้
มันไม่ไปใช่ไหม อ้าว
เน็ตคือบ่ขึ้นวะ
อ้าวไม่ได้เปลี่ยนเน็ตเลย
ทิ้งเลยบ่ ขอค่อยวิ่งเข้าห้องน้ำก่อนด้วย
เมื่อคืนนี้นะก็แม่ FC เดินทางมาจากเยอรมัน ก็นอนที่ห้องแล้ว กินข้าวเสร็จ นะก็พาท่านไป เข้าที่พักนะต่อที่
เมื่อกี้ขนมาแนวไหนวะ
ก็คุยกันว่าเช้านี้จะให้ พี่เสือพาไปซื้อผลไม้ไปซื้อของมาไหว้ปู่นะ ไปดูแล ปรากฏว่าคุณแม่ ก็มีธุระนะครับที่จะต้องเดินทางกลับเนาะนะครับ ไม่ได้อยู่จำปานาน ให้ มาเลยช่วย
วางตั้งแต่นี่แหละไปเอง
ลูกสาว ก็ เดี๋ยวก็จะบอกนะก็จะทำด้วย ให้คุณแม่นะ แค่คุณ ของฝาก ที่
จำปามาทักทายเพื่อนใหม่หน่อยจำปา
ท่านเดินทางกลับ ครับร่างกายแข็งแรงนะ น้อยพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะ ขอบพระคุณนะครับ ภาษาหมิวไง คุยกับหมิวบ่อยภาษาหมิวมา
อันเสื้อนี่มันบ่กันแดดแหม ตรงในมันสุก ข่อยย่างมาซื่อมันลวกเลยได้เดินทางกลับไปเอาเสื้อคลุมอีก โอ้ย มันลวกแขนแม่เอ้ย
ครับผม
นี่นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันทำงาน
มันต้องไขว้ มันไขว้ เวลาเราเดินเราไม่สามารถเดินอย่างนี้ได้ เราจะเดิน เอียงซ้ายเอียงขวา คือเวลาเราเดินมันจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ใช่แต่ว่าอันต่อไปเราจะเริ่มเบี่ยงแล้ว เนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะ เดินข้างหน้าไม่ใช่ว่าเป็นเดินไปอย่างนี้นะ เออระหว่างตรงเราจะเดินอย่างนี้
โอเค
เออนึกภาพออกนะ
วางแบบไหน
ต้องไขว้ ก้าวเดินซ้าย
เดี๋ยวไปเอากล้องก่อน
ไม่ต้องใส่ชุด ไม่ต้องถือเทียนนั่นเหรอ
เก้าอยู่ เก้าอยู่ แต่มัน
อ๋อ จะมีดอกดาวเรืองด้วย
ใช่
อ๋อ
ไม่ นายแบบเขาก็ต้องถ่ายมิดเนาะ แม่นบ่
นั่น
ถ่ายโค้งนิด
จริง คนเราเวลาเดินเขาจะเดินตรงๆ เลยปุ๊ จะเดินยังไง ถ้าปุ๊เดินตรงๆ อย่างเงี้ย สมมติถ้าปุ๊เดินตรงๆ อย่างนี้ ทำไมเราเดินเลย
ปูทางเดิน ช่วยกัน
มีประสบการณ์ทำสวนมา 80 ปีแล้ว
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ช่วยกัน
ลุงเสือ ลุงเสือ โอ้โห เอาทีละสี่ก้อนเลยบ่ลุงเสือ สุดยอดมากเลย
เดี๋ยวสองก้อนเพิ่นให้เด้ ไปเป็นจับกันไปแล้ว
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลด้วยจ้ะ วันนี้ก็มาปูทางเดิน FC โอ้ อันนี้สวยงามมากเลยยาย ดู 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 ยายสมรพาดู อันนั้นทางเดินอยู่ข้างหลังนะคะ แต่เราดูเบาๆ ก่อน
เป็นเหมือนทางเดินใช่ไหม
ใช่ ทางเดิน
มันไม่สูงไปบอก
ฮะ เดี๋ยวโรยหินนะ เดี๋ยวเราต้องโรยหิน
เอาพี่โทรศัพท์พี่มันก็ตันโทรศัพท์คนอื่น
โอ้ ก็มาอยู่ในร่ม
ก็มาอยู่ในร่มด้วยกัน
สวยงามค่ะ
หมดหรือยังล่ะ หมดแล้วเหรอ
ยัง ยัง
เอามาอีก
สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมรชาแนลค่ะ ปูทางเดินนะคะ เอาสรุปแล้วบ่ต้องใส่หินบ่
หินใส่ตอนหลัง หลังจากทำทางเดินเสร็จแล้ว
ทำไมต้องใส่อันนี้ด้วยล่ะ มันจะได้เต็มเร็วอย่างนี้เหรอ สวัสดีทุกคนจ้า
ท่านบินกลับแล้วเหรอ พี่สมร
ก็จะมานั่งวงอยู่ กล้องสิล่มบ่ล่ะ FC โยกย้ายโยกย้ายอยู่ ลมแรงกล้องจะล้มไหมเนี่ย
ถ้าล้มมันก็จะล้มเองเลย
บ่ได้เอาไอ้สามขามาน่ะ มีสามขาอยู่
ไม่เป็นไรถ้ามันล้มก็ล้มไปซื้อไหม
เนาะ ไม่ยายมีสามขาอยู่ไม่ได้ถือมา
ยายสมอน ยายสมอนซื้อใหม่เลย
สวัสดีศูนย์คนดูอีกแล้ว
แล้วยังไง เราก็ไปเอาอิฐอันไหนมา แล้วก็โรย แล้วก็เสร็จ
หรือว่าให้เราโรยก่อน ว่างก่อนแล้วเนาะ
ว่างก่อนแล้วเฮ้ย ถ้าต้องไปเอาอิฐตัวนั้นมาโรย
ที่ตอนนั้นน้ำพรอยู่บ่
ไปตามล่า เอารถ
เอาฝั่งให้ดินมันขึ้น
ไปไหมยาย เบิ่งให้พลอยเบิ่งนู่นนี่
ไหนเบิ่งอะไร
เบิ่งนู่นให้คอยเบิ่งนู่นนี่